สวัสดีครับ ช่างทุกๆท่านที่อยากจะมาเรียนทำลูกหมากนะครับ ช่างมาจากสปป.ลาวนะครับ มาวันนี้วันที่ทำงานได้วันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ ก็ปาดหน้าได้กลึงได้ตั้งบ่าได้นะครับ เริ่มคล่องแล้วฮะมือไม้ก็โอเคนะครับ เริ่มคล่องอยู่ที่ความตั้งใจนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยนะครับ มาจากสปป.ลาวจะไปเปิดร้านที่สปป.ลาว ท่านใดสนใจอยากจะมาเรียนผมช่างวัชระ ผมจะเทรนงานให้ทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ก็พกความมั่นใจความพากเพียรมาเรียนนะครับ เป็นทุกๆท่านแน่นอนครับ โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ